สังคมในยุคดิจิทัลก็คือ เราจะมีการติดต่อกันโดยใช้เทคโนโลยีสื่อสารต่างๆอะค่ะด้วยความรวดเร็ว แล้วก็เห็นหน้าเห็นตากันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือสังคมที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์ การพูดคุย การวิดีโอคอลคุยกับคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สังคมยุคดิจิทัลหมายถึง การใช้เทคโนโลยีต่างๆ ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ที่มันทันสมัยมากขึ้น การเล่นโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ การใช้อีเมล การสื่อสาร การติดต่อสื่อสารกัน อย่างมากมากมายครับ
ก็เล่น ไลน์ เล่นเฟซสื่อสารกันผ่านแอปพลิเคชันใช่ไหม อืมเป็นเหมือนเขาเป็นตัวกลางอะในการสื่อสารหากันอะ
อ่าก็อย่างพวกอ่าเฟซบุ๊ก ไลน์ วิดีโอคอลคุยกันประมาณนี้ฮะ
ถ้าในความคิดของพี่นะคะ สังคมยุคดิจิตอลก็คือ การที่เรา หันมาสื่อสาร ใกล้กันมากขึ้น ใกล้กันมากขึ้นในที่นี้ก็คง ไม่ใช่ใกล้ใกล้ที่ตัวนะคะ แต่คือการใกล้ที่แบบว่าเราสามารถที่จะเห็นหน้ากันแม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนก็ตาม เราก็สามารถที่จะคุยพูดคุยกันได้ สื่อสารกันได้ ประชุมกันได้ต่างๆมากมายนะคะ
น่าน่าจะเป็นพวก การมีเพื่อนออนไลน์ เช่นเฟซบุ๊กอย่างงี้ไหมครับ มันก็เหมือนน่าจะทำให้เราเหมือนแบบ รู้จักคนได้ง่ายขึ้น ติดต่อคนได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยมาถึงขนาดนี้แล้วก็อดปลื้มใจประชากรทั่วโลกไม่ได้
ทำไมล่ะ
ยังมีประชากรทั่วโลกถึง สามพัน ล้านคนที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้
เออ
แล้วก็ยังมีอีก สี่พัน กว่าล้านคนที่ยังเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตเลย
โอ้ยยายชา ขนลุกไปหมดเลยทำไมวันนี้ข้อมูลแน่นปึกขนาดนี้เนี่ย
ฉันเป็นกูรูนี่พนม เครือข่ายอินเทอร์เน็ตน่ะเป็นสังคมของดิจิตอล
โอ้โหเก่งมากเก่งมากในนี้เก่งขนาดนี้เป็นกูรูขนาดนี้งั้นถามต่อนะสังคมดิจิทัลคืออะไรบอกคุณผู้ชมหน่อย
อ้าวไม่ยากไม่ยากก็แบบเราคุยกันทางเน็ต
อ่า
อะไรแบบอะไรประมาณเนี้ย
ใช้ ไลน์ใช้ Facebook อะไรเงี้ยเหรอ
ถูกต้องถูกต้อง
มันถูกแต่มันยังถูกไม่หมด
ยังไง
อ่าจะพูดถึงสังคมดิจิทัลนี่ต้องดูภาพรวมทั้งสังคม เมื่อเรามีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตหมายถึงว่ามีคนเข้ามาใช้งานนั่นแหละสังคมดิจิทัลมันจะต้องปฏิรูปรูปแบบไปทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่ใช้เป็นแต่ต้องเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เช่น
เขาเรียกว่าต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
ถูกต้องเกิดการปฏิรูปทางด้านการงานต่างๆทำงานเร็วขึ้นราชการเปลี่ยนรูปแบบการติดต่อกับประชาชนทำให้เกิดการเข้าถึงข้อมูลที่ไวขึ้นการสาธารณสุขการศึกษานี่สำคัญที่สุดเลยนะต้องมีการปรับเปลี่ยนและที่สำคัญเนี่ยเมื่อปรับเปลี่ยนแล้วจะต้องส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานที่มากขึ้นประเทศมีความมั่งคั่งและยั่งยืน
โอ้ยพูดเนี่ยมึนทั้งนั้นขยายความหน่อยสิ
อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนักเรียนส่งการบ้านครู
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์
ถูก
พิมพ์รายงานส่งครูอยู่แล้วแต่แทนที่ต้องปริ้นออกมาเป็นกระดาษก็ส่งอีเมลหาครู
อ่าอ่า ใช่ โอ
ค้รูทันสมัยหลายท่านตอนนี้
เออเออ
สร้างกรุ๊ปปิดใน Facebook สามารถดึงนักเรียนเข้ามาอยู่เป็นสมาชิกในกลุ่มเพื่อสื่อสารกันถามงานถามการบ้านกันส่งงานกันสุดยอดเลย
นั่น โอ้นี่ถ้าหากก็เป็นแบบเมื่อก่อนก็ต้องทำหนังสือต้องเอาสมุดส่งครู
ถูกต้อง
มายุคนี้ถึงดีถึงขนาดนี้ใช่
ถูกต้องอย่างยายเองยายก็อยู่ในสังคมดิจิทัลเพราะว่ายายก็มีกลุ่มไลน์ใช่ไหม
โอ้ อ่าอ่า
ที่เป็นกลุ่มที่สามารถพูดคุยสื่อสารได้
แต่เป็นมันเป็นบางคำที่ฉันยังไม่ได้เลยก็มีนะ
ไม่ต้องกังวลคืออย่างนี้ทุกคนเนี่ยอยู่ในสังคมดิจิทัลกันอยู่แล้วเพราะว่าเราก้าวเข้าสู่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
อ่า ใช่
อินเทอร์เน็ตเนี่ยดีมากมันเปิดโอกาสทั้งเรื่องการศึกษา
อืมอืม
ทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลจำนวนมหาศาลที่มันถูกจัดเรียงไว้อยู่ทั่วโลกอ่าข้อมูลเหล่านี้มันถูกรวมไว้แล้ว
อืม เออ
เมื่อมันมีอินเทอร์เน็ตก็พาเราไปแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเข้ามาสื่อสารกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันเพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
เออเออ อืม อ๋ออย่างนี้อินเทอร์เน็ตก็มีความจำเป็นนะสิ
ใช่ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเครื่องมือพื้นฐานในการทำให้ทุกคนเนี่ยมาเจอกัน
อืม จ้ะ
ฉะนั้นอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นเรื่องของการศึกษาโดยตรงเลย มันเป็นการเปิดโอกาสทำให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลเดียวกันได้
ถูก
เป็นข้อมูลที่ให้บริการไปทั่วทั้งโลกที่มีคนรวบรวมไว้และเราเข้าไปเห็นข้อมูลเดียวกันนั้นอ่า
น่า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 นั่นแบบนี้สังคมของไทยพวกเราก็ต้องสร้างสรรค์ให้สังคมเราดียิ่งขึ้นใช่ไหม
ถูกต้องเลยนี่มาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมกันดีกว่านะครับ
เอ้ ย จ้าช่วยกันนะ